สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็หลังจากสงกรานต์แล้วก็มื้อนี้มาพ้อกันครับมื้อนี้เนาะครับเนาะ กลับมาลัยทอง เลื่อยพิณครับมื้อนี้ครับ เลื่อยพิณแบบแฮนด์เมดนะครับเนาะ เลื่อยฝาหลังครับ ไม้ขนุนนะครับพี่น้องเนี่ย กำลังเลื่อยครับ บรรเลง ผู้ใดอยากเฮ็ดก็ฝึกเลยครับ ลองมานะครับเนาะ ฝึกฝีมือครับ การเลื่อยครับ เลื่อยลันดาครับ เลื่อยมือครับ หลังสงกรานต์เนาะครับเนาะ ก็สิมาเริ่มเฮ็ดงานแล้วครับ บาดนี้ เคลียร์งานครับเนาะ ล่าช้าเนี่ยก็ต้องขออภัยครับ เฮ็ดงานผู้เดียวครับพี่น้อง งานแฮนด์เมดครับมื้อนี้ครับ ใจสู้ครับ เลื่อยฝาหลังครับ พิณโป่งหยดน้ำนะครับ ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์แล้ว หลายๆ คิวนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ แล้วก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ ล่าช้าเนี่ยครับเนาะ ต้องล่าช้าเพราะว่าเฮ็ดงานผู้เดียวครับ ผู้ชายก็ดีแล้ว เฮ็ดกันได้ครับเนาะ ก็ต้องลุยครับ ลุยอย่างเดียว ได้แน่นอนครับทุกท่านครับ ใจเย็นครับ จากนี้ไปก็เริ่มเคลียร์งานอย่างเดียวครับ เสร็จเราก็ทยอยส่งให้นะครับเนาะ สามารถสั่งทำได้ตลอดครับพี่น้อง ไม้กวางแดง โป่งโบราณ โป่งไฟฟ้านะครับเนาะ ไม้ขนุนนี่ครับเนาะ นี่นะครับ โป่งไฟฟ้าราคากันเองครับ สอบถามรายละเอียดเลยครับ ผู้ใดมักงานแฮนด์เมดนะครับ งานมือนะครับ เลื่อยเบิ่งแบบจ๊ะๆ เลยพี่น้อง จวดจวดนะครับ บ่มีเอฟเฟกต์ครับ บ่มีสตันท์แมนครับ เลื่อยสดครับ ขาดแต่เลื่อยเร็วครับ อยากค่อยๆ ขาดค่อยๆ เลื่อยครับ ทั้งหมดทั้งหมดเลยพี่น้อง นี่นะครับ เปิดงานฝีมือครับ งานการเลื่อยนะครับเนาะ มีเลื่อยสองตัวครับ สองสามตัวครับพี่น้อง ใกล้จะขาดแล้วครับ เลื่อยแต่ประมาณชั่วโมงนะครับ เมียกับเศร้าแห้ง เศร้าเมียกับเลื่อยต่อครับ เรียกว่างานฝีงานมือครับ เลื่อยไปเรื่อยพี่น้อง จวด จวดเลยครับ เลื่อยบางอย่างครับ ไม้มันมีครับ ผู้ใดอยากหาเฮ็ดก็หาไม้ไว้นะครับเนาะ ไม้ขนุนครับ เป็นไม้ชิ้นเดียวครับพี่น้อง หนา 2 นิ้วครึ่งครับ ทั้งเลื่อยทั้งบอกไปนี่แหละครับพี่น้อง เพื่อมีผู้ใดอยากสนใจก็สั่งได้นะครับเนาะ ช่วงนี้กักตัวก็เอาไปเล่นอยู่บ้านครับ ที่เดิมครับ มือใหม่ก็มีหลายราคานะครับเนาะ ราคากันเอง ราคาใหม่ ราคาเริ่มต้นก็มีหลายอย่างครับ หลายแบบหลายราคา สอบถามเลยครับ ราคากันเองครับ โอ้ย เมื่อยก็เซามีแฮงครับพี่น้อง นี่นะครับ งานตอนนี้ครับ ทำไปเรื่อยครับ เลื่อยไปเรื่อยจนว่าขาดนะครับบัดนี้ จักหน่อยก็ขาดครับเนี่ย ฮ้อนครับ สงกรานต์ก็บ่ได้ไปไสครับ ไปไม่ได้เพราะว่าอันตรายหลายนะครับเนาะพี่น้อง เลยเดินทางกลับไปปลอดภัยเลยครับเด้อ ใส่แมสใส่หน้ากากดีครับ เดินทางปลอดภัย เข้าสู่การทำงานครับต้องระมัดระวังครับแล้วตอนนี้ มีหน้าที่เลื่อยครับตอนเช้าเลื่อยอย่างเดียวครับมัน ช่วงแรกก็สิฉลองถึงเลขครับช่วง <laughs> รางวัลที่หนึ่งครับงวดนี้ครับ ถ้าถึงรางวัลที่หนึ่งก็จะได้เฮ็ดพิณแจกกันนะครับทั้งสองสามตัวนะครับเนาะ <laughs> ทำในรางวัลที่หนึ่งครับงวดนี้ครับพี่น้อง ก็จะได้แจกพิณได้ว่ามันเฮ็ดพิณขายครับ <laughs> ถึงรางวัลที่หนึ่งเลยครับพี่น้องเน้นรางวัลที่หนึ่งครับ6ตัว <laughs> มันทุกคนนะครับเด้อวันนี้วันที่16ครับ มักตัวใดก็ซื้อครับบอกมากก็ถือครับถ้ามันถือก็ถือเลยครับพี่น้อง โอ้เรื่อยครับเรื่อยไปเรื่อยครับ ตรวจตรวจยังไง คลิปนี้คือการเลียหลังพิณนะครับเนาะปาดหลังพิณครับท่านพิณโป่งนะครับเนาะ ตัดส่งเรียบร้อยครับไม่จะติด ปาดหลังแล้วก็พุดครับช่วงบ่ายพุดครับวันนี้ มันม้วนครับพี่น้อง คลายเครียดคลายเครียดครับ ใส่การเร่งแล้วก็ปิ้นอะไรครับงานผ่านแล้วเนาะเพื่อให้ได้ความบางพอดีครับเนาะ เกือบ1 เส้นครับเนี่ย บ่เรียงให้หรอเขาครับเรียงมันเขาดีครับ ขาดแล้วครับ เดี๋ยวไปติดตามคลิปช่วงบ่ายนะครับเนาะการพุดพิณครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้ก่อนครับผมขอบคุณครับสั่งทำเลยครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับเนาะติดต่อสั่งทำได้ครับสนใจ ติดต่อได้ครับ